สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนณเวลานี้ครับ ก็มีข่าวออกมาจากทางฟากฝั่งของทางรัสเซียครับ โดยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงดึกของคืนวันที่ 24 เมษายน ตามเวลาในรัสเซีย โดยมีการรายงานว่ากองทัพยูเครนได้ทำการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานในเขตของไบอันของทางรัสเซีย โดยจุดที่ทางยูเครนโจมตีครับมันเป็นคลังน้ำมันใกล้กับเมืองไบอัน หลังจากการโจมตีเนี่ยก็มีไฟลุกท่วม โดยยูเครนนะครับไม่ได้โจมตีเพียงแค่จุดเดียว ในคืนเดียวกันครับยูเครนเปิดฉากโจมตีอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่ 2 เป็นสถานที่ทางทหารในเขตของเมืองไบอัน ซึ่งเป็นที่ตั้งของคลังสินค้ารวมถึงอาวุธ โดยเมืองไบอันนะครับอยู่ห่างจากชายแดนรัสเซียยูเครนประมาณ 100 กิโลเมตร โดยก่อนหน้านี้ครับไม่ทราบว่าเหตุผลอะไรทางรัสเซียเนี่ยสั่งถอนกำลังทหารออกจากเขตซูมีของทางยูเครน ส่งผลให้ชายแดนใกล้ๆกับเขตของไบอันถูกกองกำลังของทางยูเครนโจมตี โดยเฉพาะอย่างยิ่งออกมาจากทิศทางของคาคีฟ หลังจากที่มีการโจมตีเกิดขึ้นที่ไบอันครับทางกระทรวงกลาโหมของทางรัสเซียได้มีการออกแถลงการเตือนทางยูเครนอีกครั้ง ว่าถ้าเกิดหากมีการโจมตีเกิดขึ้น รัสเซียจะตัดสินใจโจมตีไปยังจุดศูนย์กลางของทางยูเครน โดยตอนนี้เนี่ยทางรัสเซียอ้างว่าพวกเขานั้นพยายามหลีกเลี่ยงการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งที่สำคัญของทางยูเครนนี่นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าทางยูเครนก็พยายามหาลู่ทางที่จะตอบโต้รัสเซียหลังจากที่พวกเขาถูกรัสเซียบุกเข้าไปในประเทศ หากท่านผู้ชมมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ